สวัสดีค่ะ Vogue Thailand ปรางนะคะ ปรางสินีวีรวรรณค่ะ คิดว่าตัวเองเป็นคนชิลๆค่ะ แล้วก็ไม่คิดมาก แล้วก็ค่อนข้างร่าเริงประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เปล่า
สวัสดีค่ะ ปาปวรดาวิรวันค่ะ ส่วนตัวนี้ชื่อมุ้งมิง ตัวนี้ชื่อใหม่ๆค่ะ คิดว่าภายนอกดูเป็นคนนิ่งๆแต่ถ้าเกิดว่ารู้จักแล้วก็จะแสบเหมือนกันค่ะ
ใครแสบกว่ากันครับสองคนพี่น้อง
น่าจะเปล่าค่ะ
เราเองค่ะ
ปรางคิดว่าเป็นความ support กันและกันค่ะ แล้วก็คุยกันได้เลยทุกๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะส่วนปอยคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของความสามัคคีเพราะว่าเมียนอยู่แค่นี้ก็ไม่รู้จะไปทะเลาะกับใครแล้วค่ะ
ปรางกำลังเอ่อเพิ่งเข้ามหาลัยค่ะปีหนึ่ง แล้วก็กำลังถ่ายซีรีส์เรื่อง My Sassy Princess ตอน Snow White อยู่ค่ะ
ส่วนปาวก็ตอนนี้อยู่ม หก ค่ะสาธิตจุฬาค่ะเรียนศิลป์คำนวณแล้วก็กำลังถ่ายละครเรื่องใหม่อยู่เหมือนกันค่ะอืมตอนเด็กเราอยากเป็นหมอค่ะแต่ว่าพอรู้ว่าต้องเรียนวิทย์ก็เลยล้มเลิกไป
ปรางน่าจะอยากเป็นนางแบบค่ะตอนเด็กๆ ก็ค่อนข้างสนิทกันมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีอะไรก็ปรึกษาคุยกันได้ตลอด สนิทกับพ่อกับแม่มากๆเลยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นครอบครัวที่อยู่ด้วยกันเรามีความสุขมากๆค่ะแล้วก็คุยได้ทุกเรื่องเลยเพราะว่าสนิทกันมากจริงๆค่ะ
ใช่ ก็จริงๆก็น่าจะเป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่สอนมาตลอดอะค่ะ อาจจะเรื่องชีวิตประจำวันทั้งหมดเลย อาจจะเป็นเรื่องการวางตัวเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ซึมซับมาจากคุณพ่อจริงๆ แล้วก็เห็นได้ชัดๆเลย ก็อาจจะเป็นเรื่องวงการบันเทิงเรื่องละครที่มันเห็นมาตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องการจัดระเบียบในชีวิตก็จะเหมือนคุณแม่ค่ะเพราะแม่เป็นคนที่มีระเบียบมากๆค่ะ
คุณแม่หรือว่าคุณพ่อเนี่ยมีกฎข้อห้ามแบบกฎเหล็กอะไรในบ้านบ้าง
จริงๆก็คือไม่ได้เป็นกฎเหล็กขนาดนั้น แต่ว่าก็พูดกันมาตลอดว่าไม่อยากให้มีความลับต่อกันนะคะ มีอะไรก็คุยกัน
ใช่
อันนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สนิทกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ
แล้วก็เวลากินข้าวหรืออะไรอย่างนี้ก็คือจะพยายามไม่ให้เล่นมือถือจะให้นั่งคุยกันก็จะได้แลกเปลี่ยนว่าเออวันนี้เจออะไรมาบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เหมือนเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้เรา
สนิทกันมากขึ้น
อยู่ด้วยใช้เวลาด้วยกันมากขึ้น ทำให้เราได้คุยกันหลายๆเรื่องมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนหน้านี้ของปางก็มีละครเวทีค่ะ เรื่อง Still on My Mind แล้วก็มีเล่นละครบ้างนิดหน่อยไปรับเชิญนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีเรื่องอีสารวีช่วงโชติค่ะ ตอนเด็กมากๆเลย แล้วก็มีเรื่องสายรักสายสวาทค่ะ ก็ตอนนั้นก็ประมาณน่าจะ ห้าหก ปีแล้วค่ะ
เหมือนกันค่ะก็ถ้าเป็นละครเรื่องแรกก็ไปรับเชิญเหมือนกับพี่ปางค่ะอีสานและพี่ช่วงโชติแล้วก็มีละครเวทีสองเรื่องค่ะก็คือสี่แผ่นดินปีหกสิบแล้วก็แฟนจ๋า The Musical ค่ะ ตั้งแต่จำความได้อะไรอย่างงี้มันก็เห็นคุณพ่อทำงานเกี่ยวกับด้านนี้มาตลอดอะไรเงี้ยค่ะแล้วมันก็ซึมซับมาเรื่อยๆอย่างเวลามีงานที่โรงเรียนอะไรอย่างงี้ก็จะเป็นเหมือนคนที่คอยให้คำแนะนำเพื่อนๆ
ถ้าละครก็มันเป็นชื่อเป็นเป็นคำที่ได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ อาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าละครคืออะไรตอนนั้นอะไรเงี้ย แต่ว่า ก็เหมือนเออได้ยินคำนี้มาเรื่อยๆ แล้วก็เรียนรู้กับมันมาเรื่อยๆอย่างนี้มากกว่าค่ะ
จริงๆเปาชอบการแสดงแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับด้านเขียนบทอะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งชอบทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเลยค่ะ
สำหรับปางก็เรื่องการแสดงค่ะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ได้มีโอกาสถ่ายแบบบ้างนิดหน่อย อันนั้นก็สนุกดีเหมือนกันค่ะ แล้วก็ เออจริงๆปางอาจจะไม่ได้เป็นวงการบันเทิง โดยตรง แต่ว่าก็ enjoy กับการดู ด้านการบริหารของวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้กลัวนะคะ แต่ว่าอาจจะมีกดดันบ้างว่าเออเราจะทำได้ดีไหม จะดีพอที่คนอื่นคาดหวังหรือเปล่า แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เออทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะก็จะมีบางช่วงที่กดดันบ้างแต่ว่าคนในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่หรือว่าพี่ปางเงี้ยก็จะคอย support กันตลอดว่าเออไม่เป็นไรนะเราทำได้อะไรอย่างงี้ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องการวางตัว แล้วก็ เน้นย้ำกับเราเสมอว่าจะทำอะไรอ่ะ มันไม่ใช่ได้มาจากการที่พ่อเป็นผู้บริหาร แต่ว่าต้องได้มาจากการที่เป็นความสามารถของเราเองอะค่ะ ในการที่จะทำโปรเจกต์ต่างๆ หรืออะไรก็ตามอะค่ะ
ใช่ค่ะแล้วพ่อก็จะบอกว่าต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นอะไรอย่างงี้ค่ะเพราะว่าด้วยความที่ปายังเรียนอยู่ก็ต้องฝึกความรับผิดชอบให้มากขึ้นแล้วก็มีระเบียบมากขึ้นค่ะ
อืม มีวินัยมีความรับผิดชอบ
เออมีวินัย
รับผิดชอบในงานทั้งเรื่องการเรียนของเรา แล้วก็การทำงานที่เพิ่มเข้ามาค่ะ
การทำงาน ใช่ค่ะ ความจริงก็ไม่เชิงคาดหวังแต่ว่าก็บอกตัวเองเสมอว่าให้ทำทุกอย่างให้เต็มที่ค่ะ
ไม่ได้คาดหวังว่าเออจะต้องไปถึงไหนจะต้องดังหรือเปล่าแต่ว่าเหมือนเราทำหน้าที่ที่เราได้รับมาค่ะให้เต็มที่รับ โอกาสทุกๆอย่างที่มีไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดมือไปเราก็เอาโอกาสนั้นมาทำให้เต็มที่ที่สุดสุดความสามารถที่สุดถ้าเกิดว่า จะประสบความสำเร็จหรือยังไงก็ให้เป็นเรื่องของตรงนั้น
ถ้าสมมติมีเรื่องอะไรที่เครียดอะไรเงี้ยค่ะปาก็จะปรึกษาพี่ปรางไม่ก็พ่อแม่แล้วทุกคนก็จะให้กำลังใจ support แล้วก็ค่อยๆเรียกว่าแชร์ประสบการณ์แชร์ความคิดแล้วก็ค่อยมาหาทางออกกันค่ะ
ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าเราเครียดหรือเรากดดันเราก็อาจจะออกไปทำอย่างอื่นบ้างออกไปผ่อนคลายใช้ชีวิตแบบ สนุกสนานเฮฮาบ้างแล้วก็กลับมาโฟกัสกับสิ่งที่เราทำอยู่อะค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ให้กำลังใจเรายังไงบ้างครับ
เขาค่อนข้างที่จะเป็นห่วงพอสมควรค่ะ
เขาก็จะบอกว่าเออสู้ๆนะทำให้เต็มที่ของเราสุดความสามารถของเราแล้วก็เหมือนเหมือนที่พูดไปว่าเออผลจะออกมาเป็นยังไงก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราเต็มที่ของเราที่สุดแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็คือคุณพ่อคุณแม่สอนมาตั้งแต่เด็กๆอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องละครเรื่องวงการบันเทิงแต่ว่าตั้งแต่การเรียนตั้งแต่เด็กแล้วค่ะก็คือไม่เป็นไรคืออาจจะไม่ได้ได้คะแนนดีมากแต่ว่าเราทำเต็มที่ของเราแล้วก็โอเค
ใช่ค่ะ น่าจะเรียนจบแล้วแล้วก็คิดว่า อาจจะมีโอกาสได้ทำตามความฝันก็คือได้ทำละครได้แสดงละครแล้วก็ทำเบื้องหลังด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะของปรางก็คิดว่า อีกสิบปีอาจจะยังทำงานอยู่ในวงการบันเทิงแหละแต่อาจจะไม่ได้เป็นเบื้องหน้าหรือเบื้องหลังอาจจะมาช่วยคุณพ่อด้านการบริหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าปรางก็สนใจด้านการบริหารค่ะก็หลังจากนี้ก็ฝากติดตามนะคะซีรีส์เรื่อง My Sassy Princess ค่ะทางช่องวันสามสิบเอ็ดค่ะ
แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะละครไลลาธิดายักษ์ภาคสองค่ะทางช่องวันสามสิบเอ็ดเหมือนกันค่ะแล้วก็เจอกันที่ช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะ
หอนด้วยเหรอ
ผมไม่บอกว่าเออ